สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม kitaria fables นะฮะ ก็เป็นเกมแนวปลูกผักผจญภัยล่ามอนนะฮะ ก็น่าจะเป็นเกมที่สนุกและก็บันเทิงอยู่เหมือนกันนะฮะเกมนี้นะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเป็นเกมภาษาไทยด้วยนะฮะนะก็ต้องขอบคุณทางเพจดีๆอย่างว่างๆก็หาเกมแปลอีกแล้วนะครับ ที่ทำ mod เกมดีๆออกมาเยอะมากนะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้ทำ mod ดีๆอย่างนี้ต่อไปนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะ จริงๆเกมนี้ใช้จอยเล่นได้นะ แต่ว่าจอยผมเหมือนมันจะมีปัญหานะ มันจะสายมันหลวมๆเข้าๆออกๆอยู่เนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นคนเดียวกันก่อนนะ ตอนนี้เล่น co-op ได้ด้วยนะเพิ่งรู้นะฮะ โอเคโอ้โหมี slot save เยอะมาก เกมน่ารักมากเลยเป็นเกมแมวด้วยฮะ อุ้ยมาแล้ว อะไรฮะเนี่ย ตำนานเล่าถึงช่วง
Legends speak of a time that Kanoidera faced
เวลาที่คานอยเดล่าเผชิญกับภัยพิบัติ
the calamity.
อือหือ อุ้ยทิศนา
Once docile monsters were driven into a violent rage
มอนสเตอร์ที่ครั้งหนึ่งเคยเชื่อง ถูกขับเคลื่อนด้วยความโกรธเกรี้ยวอย่างรุนแรงจากพลังลึกลับ
by a mysterious power.
ว้าว <coughs> อุ้ยผู้กล้ากระต่าย
Brave heroes assembled to protect the people.
วีรบุรุษ <laughs> วีรบุรุษผู้กล้า รวมตัวกันเพื่อปกป้องผู้คนวีรบุรุษใช่ไหมวะ อ่า หลังจากการต่อสู้
After an arduous battle,
ที่ยากลำบาก
the monsters were defeated
มอนสเตอร์ก็ พ่ายแพ้ และพลังลึกลับ
and the mysterious power subsided.
ก็ลดน้อยลงไป อ๋อหมู่บ้านก็กลับมาสงบสุขอย่างเงี้ยเหรอ อุ้ยน่ารักมากเลยอะ่ะ มีหลายตัวด้วยมีแมวมีแพะ
People returned to their normal lives
มี กระต่าย ผู้คนกลับสู่ชีวิตปกติ
and peace
และความสงบสุขก็กลับคืนมา
was restored.
ว้าว เป็นการบอกเล่าที่เหมือนแบบนิทานเลย เอา มืดอีกอะ
Or so we thought.
เราคิดอย่างนั้นนะ แต่ แล้วเสียงกระซิบแห่งหายนะ
Turning once more,
ก็ หวนคืนกลับมาอีกครั้ง
with no heroes remaining to fight against it.
โดยที่ไม่เหลือฮีโร่ เลย อ่านไม่ทันขออภัย <coughs> อะไรคือสาเหตุของ
What was the cause of this mysterious power?
พลัง ลึกลับนี้ เออ นั่นน่ะสิ อะไรอ่ะ
Will Kanoidera ever be truly at peace?
คานอยเดล่าจะมีความสงบสุข อย่างแท้จริงได้ หรือไม่ โปรดติดตามตอนต่อไม่ใช่ มันมันทิ้งปมไว้อย่างเงี้ยฮะ แสดงว่าเราต้องเราต้องเป็นผู้กล้าคนต่อไปเป็นแน่แท้ อุ้ยดูภาพโคตร Harvest Moon <laughs> มันต้องน่าเล่นแน่ๆเลยเกมนี้อาจจะเป็นซีรีส์ยาวของปีนี้ก็เป็นได้นะฮะ เขตอุ้งเท้าตะวันตกนะฮะ มากะลองว่ะมะละกอ เราเอ่อหามาหลายชั่วโมงแล้วนะ แต่ก็ยังหาหมู่บ้านไม่เจอเลยอ่ะ ฉันเหนื่อยแล้วอ่ะ แน่ใจหรือว่าผู้บัญชาการบลูบอกทางเราถูกน่ะ ฉันชักจะสงสัยแล้วสิ เอาโกรธด้วย เราทำอะไรผิดกันนะ เขาถึงส่งเรามาไกลจากเมืองหลวงขนาดนี้ให้ตายสิ <laughs> น้องงอนไปแล้ว เอานี่ตัวละครเราเหรอ เราเป็นน้องแมวตัวสีเทานะ ตัวสีเทาดำๆตาสีเหลือง ดับเบิลยู เอส ดี เพื่อเดินไปรอบๆ โอเคจัดไป เมนูกดแท็บ กดแท็บเปิดเมนูได้ นี่เฮ้ย มาแล้วสตาร์ดิวอุ้ยมีพลังชีวิต มีค่า พลังโจมตี ป้องกันกายภาพ ความเร็วเคลื่อนที่ โอกาสคิดข้อหูย ไปกันเลย มะละกอว่าไง <laughs> แล้วมะละกอ ตามแผนที่เราน่าจะเอ่อใกล้ถึงหมู่บ้านแล้วใช่ไหม น่าจะใช่นะ เออเออพยักหน้า อีกอย่างหนึ่งอ่ะ นายไม่คิดว่าการเดินไปทั่วในที่ที่เราไม่คุ้นเคยแบบเนี้ย มันค่อนข้างจะอันตรายนะ เราควรพร้อมสำหรับทุกอย่าง เข้าใจปะ <laughs> เข้าใจปะเพื่อว่าเอ่อเผื่อว่า monster บางตัวจะซุ่มโจมตีเราได้นะแน่นอนหวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นนะนะนายควรสวมใส่อาวุธก่อนที่เราจะไปต่อกันนะสวมใส่อาวุธเหรอ กด Tab เพื่อเปิดเมนู อ๋อแล้วเมื่อกี้ยังไม่มียังไม่มีดาบเลย <laughs> เออสวมใส่ยังไงอ๋อนี่ไงอ๋อกดคลิกแล้วลากลงได้เลยแล้วก็มีดาบติดหลังเลยเฮ้ยโคตรเท่ ไปมากระลองเพื่อนเรามีดาบแล้วพร้อมแล้วใช่ไหมดีลุยกันต่อเลยไปด็อกแดกไปเพื่อนเอาหายไปแล้วเฮ้ยฟันได้แล้ว พื้นที่ต้นน้ำเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ อุ้ยสลามอุ้ยน้องกระต่าย <laughs> อุ้ยน้องกระต่ายแย่แล้วต้องไปช่วยน้องกระต่ายพวกสลามนี่กำลังล้อมใครบางคนอยู่อ่ะมันอ่านว่าอะไรกูอี้ปกติพวกมันจะไม่ก้าวร้าวกับคนนี่ให้ตายสิเด็กนั่นน่าสงสารจังเออพวกเราจะทำไงดีอ่ะไม่รู้สิ <laughs> ช่วยเธอสิเออใช่นายพูดถูกเราจะทิ้งคนให้เดือดร้อนไม่ได้นะ พร้อมยังพร้อมแล้วไป ลุยกันเลยเฮ้พวกแก โอ้โหเรียกไกลมาก เอา เรียกแล้วหันมาเลยเหมือนกันอะ พ่อแม่นายไม่เคย <laughs> พ่อแม่นายไม่เคยบอกให้ใจดีกับคนอื่นเหรอโดยเฉพาะผู้สูงอายุกับเด็กอะถ้านายอยากให้ใครสักคนสู้ด้วยแล้วก็นายต้องสู้กับคนสมน้ำสมเนื้อหน่อยนะไปมากระลองลุยเลยเพื่อนพูดขนาดเนี้ยอย่างพวกเรานี่ไงเอออะไรนะ ใช่ของงั้นอะโอเคเราไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นแต่ให้พวกมันรู้ด้วยตัวเองเถอะได้เลยเพื่อนจัดไปมากระลองช่วยกูจริงไหมเนี่ยไม่ใช่กูลุยคนเดียวนะพวกมันมาแล้วพร้อมนะ นั่น <laughs> กูกูลุยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมัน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 หลบอ๋อมันคลิกคลิกขวาหลบคลิกขวาหลบโอเคเฮ้ยชุบ เอามันไม่เล็งอ่ะมันไม่เล็งเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอามันมันมันไม่เล็งโอ้โหมันไม่มีปุ่มเล็งให้ฮะเฮ้ยโอ้ยกดผิดแม่งชอบกดชิปกลิ้งตลอดเลยเออไปจำจากไหนมาเนี่ย เออโอ้ย โดนตีไปสองทีเลยเวรกรรม โอ้โหเอ้ยเป็นไงน้องกระต่ายเป็นไงน้อง เออก็ไม่เท่าไหร่นี่ <laughs> ผมไม่ ไม่ได้ทำอะไรเลยแน่จริงๆแล้วอุ้ยน้องกระต่ายน่ารักมากเลยอ่ะน่าเลี้ยงมากเฮ้ยเจ้าหนูเป็นไรไหม เฮ้ยรูปหัวใจเลยสุดยอดเลยค่ะหนูไม่เคยเห็นการต่อสู้แบบนั้นมาก่อนเลยอ่ะโฮโหนั่นเพราะว่าเราฝึกมาหลายปีน่ะค่อนข้างเจ๋งเลยใช่ไหมยังไงก็ตามเราน่าจะไปส่งเธอที่บ้านดีกว่านะเออขอบคุณคุณนักเดินทางที่ใจดีมากเลยนะหนูอยู่ไม่ไกลจากที่นี่เท่าไหร่หรอกมาค่ะเดี๋ยวหนูจะพาไปเองเราได้คนนำทางแล้วทีนี้ก็ไม่หลงแล้วฮะ อุ้ยโอ้โหพี่หมีอุ้ยหมู่หมู่บ้านนะ โอ้โห กว้างใหญ่มากมีอะไรบ้างเนี่ยมีแมวมีกระรอก กระแตกระตุย อุ้ยเต็มเลย น่ารักจัง <laughs> น่ารักอ่ะ หมู่บ้านอุ้งเท้า อุ้ยน่ารักอ่ะชื่อหมู่บ้านก็น่ารักแล้วอ่ะหมู่บ้านอุ้งเท้าอ่ะ มาแล้วตัวนี้มันคือตัวอะไรวะเนี่ยมันละกอเราอ่ะ คุงปู เอ้าคุณปู่เป็นเพะ โอ้หนูน้อยแสนน่ารักของปู่ขอบคุณพระเจ้าปู่กังวลว่าหลานอาจจะมีปัญหาก็ได้อะบอกได้เลยว่าเธอมีปัญหาแน่ อ้าว <laughs> ชิบหายมีปัญหาจริงบอกแล้วไงเอลินว่าอย่าไปเล่นไกลจากหมู่บ้านนักนะข้างนอกมันอันตรายนะงื้อขอโทษครับคุณปู่หนูอยากจะจับแมลงปอตัวสวยๆที่อยู่ใกล้แม่น้ำอ่ะ <laughs> น้องซึมเลยแล้วหนูก็ไปชนกับ monster ขี้โมโหเข้าอะค่ะหนูกลัวมากเลยค่ะคุณปู่หนูดีใจที่ทั้งสองคนอยู่ที่นั่นเพื่อช่วยหนูพอดีขอบคุณนะคะคุณนักเดินทางผู้กล้าหาญ อ๋อ ต่อไปหลานควรใส่ใจกับสิ่งรอบตัวให้มากขึ้นนะเข้าใจไหมเป็นห่วง <laughs> ขอบคุณครับ เออขอบคุณที่ช่วยหลานสาวของฉันนะ หวังว่าเธอจะไม่ทำให้นายลำบากอีกเบะ <laughs> เบะ มารยาทฉันอยู่ไหนเนี่ยขอต้อนรับสู่หมู่บ้านอุ้งเท้านะฉันชื่อโอลิเวอร์โอลิเวอร์ <laughs> เป็นหัวหน้าหมู่บ้านอ่าถามได้ไหมว่านายเป็นใครมาจากไหนอะฮือโอ้หมู่บ้านอุ้งเท้าเยี่ยมไปเลยเออเราหาที่นี่มาหลายชั่วโมงแล้วอ่ะฉันชื่อมะละกอนะส่วนนี่ชื่อเนียนซ่าวอนวิสเกลสวิสเกลผู้บัญชาการได้ยินว่ามี monster กำลังสร้างปัญหาที่นี่อ่ะเขาเลยส่งพวกเรามาดูอ่ะโอ้เราเป็นทหารอัศวินเองทหารจากเมืองหลวงอย่างนั้นเหรอโอ้โหขอบคุณพระเจ้าที่ในที่สุดนายก็มาถึงนะถูกต้องเรามีปัญหากับ monster นอกหมู่บ้านจริงๆนั่นแหละแม่พวกมันดูก้าวร้าวมากขึ้นในช่วงที่ผ่านมาแต่มันก็ไม่ได้ทำอะไรนอกจากก่อปัญหานะในการรวบรวมทรัพยากรจากบริเวณใกล้เคียงอ่ะที่นี่ไม่มีใครสามารถต่อสู้ได้เลยอ่ะเราจึงต้องขอความช่วยเหลือจากเมืองหลวงอ่ะไม่ต้องห่วงหัวหน้าจากนี้ไปเราจะดูแลปัญหาพวกนั้นให้คุณได้อยู่อย่างสงบสุขเองโอ้ขอบคุณมากนะฉันรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นเมื่อรู้ว่านายอยู่ที่นี่แล้วอ่ะเริ่มมืดแล้วสิถ้าต้องการที่พักค้างคืนแล้วก็ที่บ้านเราเอ่อสามารถไปพักที่บ้านเราก่อนได้นะอะไรประมาณนี้นะอ๋อไม่เป็นไรหัวหน้าอันที่จริงแล้วเรามีที่พักอยู่แล้วน่ะคุณรู้ทางไปที่อยู่เก่าของลุงเพนไหมโอ้นายเป็นญาติกับเพนงั้นเหรอ อ๋อใช่เนียนซ่าเป็นหลานของเขาอ่ะน่าเสียดายที่เราไม่สามารถไปหาเขาได้ตอนเขายังอยู่นะ เอาแสดงว่าลุงแกไม่อยู่แล้วเหรอหวังว่าเขาคงไม่รังเกียจที่เราจะไปพักที่บ้านเก่าของเขาสักพักนะแล้วบ้านลุงก็คงจะเป็นฟาร์มใช่ไหมแล้วเราก็จะเป็นเกษตรกรที่นั่นไม่ต้องห่วงหรอกทหารกล้าเพนทันเดอร์บันน่ะเป็นหนึ่งในชายที่ใจดีที่สุดที่ฉันเคยรู้จักเลยอ่ะเออฉันรู้ว่าเขาคงยินดีที่จะให้นายอยู่ด้วยนะนายเป็นญาติกันนี่ตามมาสิฉันจะบอกทางไปบ้านเก่าของเขาให้อ่ะ <laughs> โอเค วิแล้วน้องไปด้วยว่ะ น้องกระตุยมาแล้วทันเดอร์บันฟาร์มภายนอกอาจจะดูโทรมไปหน่อยแต่ภายในค่อนข้างกว้างขวางและสะดวกสบายมากเลยนะหวังว่านายจะเพลิดเพลินกับการพักที่นี่ขอแค่มีเตียงนุ่มๆสบายก็มันก็สมบูรณ์แบบมากแล้วล่ะขอบคุณที่พาพวกเรามาที่นี่นะหัวหน้านายคงเหนื่อยจากการเดินทางแน่ฉันจะไม่รบกวนแล้วละกันนะพักผ่อนให้สบายนะแล้วเจอกันพรุ่งนี้ราตรีสวัสดิ์ราตรีสวัสดิ์ฮะกลับบ้านกันเถอะเอดิน น้องกระตุยไปแล้วราตรีสวัสดิ์ค่ะพี่มากะลองแล้วก็ราตรีสวัสดิ์ค่ะพี่เนียนซ่า <laughs> ไปแล้วนอนกระต่าย ในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว เข้าไปพักผ่อนกันเถอะ ฉันเจ็บเท้าไปหมดแล้วให้ตายสิ นี่อันนี้น่าจะเป็นจุดที่เราทำฟาร์มได้เดี๋ยวก่อนนะนี่เป็นโอ้โหหีบ โอ้ยมืดแล้วอ่ะ ทางนั้นเราเข้าบ้านกัน เฮ้ยไหนดูดิข้างในบ้านเป็นยังไงบ้าง น่าจะไม่กว้างเท่าไหร่ โอเค ตามสูตรเกม <laughs> ตามสูตรเกมปลูกผักเลยอ่ะ นี่จุด save ว้าว อุ้ย คิดถึงฮอเบตมูเลยอ่ะ ทรงคล้ายๆกันเลย แต่งตัวตัวละครได้ด้วย เฮ้ย เฮ้ย เปลี่ยนหน้าตัวละคร นัว สีดำ เฮ้ย แมวขาว เฮ้ย น้องแมว เฮ้ย ตรงนี้ก็น่ารักนะเนี่ย เออ หน้าตาจิ้มลิ้มจัง ตากลมด้วย เออ ชอบแมวตัวตากลมๆเงี้ย ตากลมน่ารักดี เอ้ยแต่สีขาวก็น่ารักนะฮะเนี่ย ลายนี้ก็น่ารัก เออ เดี๋ยวเอาเป็นอันนี้แล้วกัน หน้าตาน่ารักดีอันเนี้ย <laughs> อันนี้ตากลมๆน่ารักดี ไม่มีอะไรให้แต่งแล้ว ไม่แต่งเสร็จก็นอนเลย อื้อ น่ารักมากนอน <laughs> นอนกิ้งไปด้วยอ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ ชอบอะไรที่มันน่ารักอย่างเงี้ย กด เอ็ม ดูซิแผนที่มันกว้างไหม หมู่บ้าน เอาทำไมเลื่อนไม่ได้วะ อ๋อ ต้องใช้ ดับเบิลยู เอส ดี เลื่อน โอ้โหย เขตอุ้งเท้าตะวันตก โอ้โห มีเขตหิมะ เขต ทะเลทราย โอ้โห กว้างมาก น่าสนใจ น่าเล่นมาก เป็นภาษาไทยด้วย จะได้อ่านเนื้อเรื่องไปด้วยได้นะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูที่หมู่บ้านก่อน เอานี่ไงมาแล้ว หมู่บ้านอุ้งเท้า เฮ้ย ตัวอะไรอะหอบ แหกแหก <laughs> เป็นอะไรไปอะทีม เกิดอะไรขึ้นม monster ไล่ล่า ทิมมี่ อรุณสวัสดิ์ทุกคน แล้วมี monster มาแต่เช้าเลยเวรกรรม เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ หน้านายดูไม่ค่อยดีเลยอะเออทหารหนุ่มอรุณสวัสดิ์หวังว่านายคง เอ่อ พักผ่อน พักผ่อนเต็มที่นะ เอ่อ ผู้จัดหาเสบียงของเราที่นี่ดูเหมือนจะมีปัญหานิดหน่อยอะอ๋อ น้องทิมมี่เป็นผู้จัดหาเสบียงเหรอ หายใจเข้าลึกๆนะทิม เออ แล้วบอกเราว่าเกิดอะไรขึ้น ฉ-ฉันกำลังเดินทางกลับจากการไปรับสินค้าสำหรับที่ร้านน่ะ ตอนฉันไปถึงพื้นที่ริมน้ำฉันถูกจู่โจมจากกลุ่มออกอะ อย่างกับพวกมันกำลังรอฉันอยู่เลยอะ ฉันกลัวมากหัวหน้า ฉันรีบวิ่งออกมาอย่างเร็วที่สุดก่อนที่พวกมันจะได้ตัวฉันไปอะ แต่ฉันทิ้งกระเป๋าไว้อะ มันมีของที่คุณนายแอปเปิลกับปาดอันบี้สั่งไว้อะ ฉันจะทำยังไงดีอะ เออไม่ ไม่เป็นไรนะทีม อย่างน้อยนายก็ไม่บาดเจ็บนะ นั่นคือสิ่งสำคัญที่สุดแล้วในตอนนี้นะ เออ ทหารหนุ่มขอโทษสำหรับคำขอกระทันหันนะ นายช่วยทิมมี่หาของให้เราหน่อยได้ไหมอะ อย่างที่ฉันบอกไปที่นี่ไม่มีใครสามารถต่อสู้ได้เลย ดังนั้นนายคือความหวังเดียวของเราอะนะ <laughs> ถ้าทหารเหรอ นายต่อสู้ได้เหรอ ได้ ได้โปรด เพื่อนๆช่วยเอากระเป๋าฉันคืนมาที เออ ได้เลยหัวหน้า เราจะช่วยทิมมี่เอง ยิ่งกว่านั้น มันแปลกนิดหน่อยนะที่ออกตัดสินใจออกไปนอกอาณาเขตของมันน่ะ หวังว่ามันจะไม่ใช่ภัยพิบัตินะ เราต้องหาสาเหตุแล้วก็รายงานผู้บัญชาการของเราด้วย โอ้ ดีมาก ได้โปรดระวังตัวไว้ด้วยนะ เออ ฉันเคยได้ยินสิ่งที่น่ารังเกียจเกี่ยวกับ เอ่อ ที่พวกออกมันทำด้วยอ่ะ มันส่งเสียงร้อง เสียงดัง ทิม มีของที่เหลือบ้างไหม มี ฉันยังเหลือครัวซองติดตัว <laughs> ครัวซอง เออ นี่เอาไป เอา เอานี่ไป นายสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้หลังจากเก็บ โอเค ได้ครัวซองบวกห้า เออขอโทษ เออขอโทษสำหรับปัญหานะเพื่อน ระวังตัวด้วย เฮ้ยน้องทิมมี่ก็น่ารักนะเนี่ย น่าจะเป็นตัวผู้นะ แต่แต่งตัวเหมือนเด็กผู้หญิงเลย ขอบคุณนะ รอเรากลับมาได้เลย โอ้โห ดัดเสียงไปดัดเสียงมาเสียงแหบแล้วตอนเนี้ย เปิดแผนที่กด M อ่า แล้วเราต้องไปไหนฮะเนี่ย อ๋อ นี่ไง มันบอกอยู่ว่าจุด quest อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยที่มันเป็น quest สีขาวๆ เอ๊ะ สีฟ้าฟ้า สีฟ้า สีขาวอะไรล่ะ อันนี้แร่นี้ก็ขุดไม่ได้ เรามีครัวซองกดเลขห้า อันนี้ใครเอ่ย ไหนคุยดิ คาราเมล น่าเบื่อจัง เดี๋ยวเราหาอะไรทำสนุกสนุกกันไหม <laughs> น้อง คาราเมล ลูก ออกจากหมู่บ้านยังไงก่อน น่าจะไปทางนี้นะ โอเค น่าจะไปทางนี้ ออกจากหมู่บ้าน ลุย อันนี้เป็นอะไร fast travel เหรอ ไม่น่าใช่ นี่อันนี้น่าจะ fast travel นี่ไง teleport นี่ น่าจะออกทางนี้ พวกพ้อง เฮ้ย นี่ slime เก็บวิว เก็บวิว ชุบ ช่อ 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 เออเดี๋ยว ย่อ ในเมือกมันมา อันนี้กล่องนี่มา เฮ้ย เปิดไม่ได้ อ๋อ ต้องกด E เปิด ได้แอปเปิลมาสองลูก เอ๊ะ แต่มันก็ไม่ทำร้ายเรานะ เออ ไม่ ไม่ ไม่ทำน้องดีกว่าฮะ มันมีเวลให้เก็บไหม อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่แน่ใจ เขาไม่ทำเราเราก็ไม่ต้องไปทำเขาก็ได้แล้วกันเนาะ อ่ะ ถูกต้องไหมอันนี้เราอยู่เขตอุ้งเท้าตะวันตกนะ นี่แล้วก็เราก็ลงสะพานไปตรงนี้ ก็จะเจอกับจุด quest กิ้ง กิ้ง นี่ อ๋อ stamina ด้วย อันนี้คืออะไรอ่ะ คารู แครอท แครอท เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ยเกือบ แวก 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 อืม เออ ได้ ได้เถาวัลย์มันมา แครู เจ้าแครู เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ เออ king slime แล้วกันนะ ง่ายดี แล้วเราสู้กับมันได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ช่อดอก จ้า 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 โอ้โห วะ วะ จ้า เชย เชย ไม่สู้แล้ว น่าจะเก่ง <laughs> น่าจะเก่งตัวนี้ โอเค ลงล่างแล้ว นี่ ตรงนี้น่าจะเจอออกแล้วนะ นี่ไง พื้นที่ริมน้ำ แบบใหม่ นี่ไงของ ของของน้องทิมมี่นะ นู่นกระเป๋าน้องทิมมี่อยู่นู่น ไปก่อน จังหวะนี้เฮ้ย นี่ไงออกอุ้ย ตัวใหญ่มาก อุ้ยเยอะช่วย เฮ้ย จึ๊บ ตีสองที สามทีเฮ้ย รัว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 ฟันรัวรัวฟันรัวรัวอย่าให้มันได้พัก อย่าให้มันได้พัก เออ ง่ายจัง ตอนนี้แปดโมงครึ่งแล้ว โอ้ย มีออกหลายตัว ว้าย โอ้ยโอ้ย เดี๋ยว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 เออเออโอ้โห มันไม่หันกล้องให้ด้วย โอ้ยพูดเกือบไปแล้ว เออ ตายกันแล้วตัวหนึ่ง เฮ้ย โอ้ย เกือบไป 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 เออ เรียบร้อย เออ ถ้าใช้จอยเล่นน่าจะดีกว่าเนาะ เกมนี้ แต่จอยตอนนี้ผมมีปัญหา <laughs> โอเค เก็บกระเป๋าน้องทิมมี่ เรียบร้อย quest เสร็จแล้ว แล้วก็เปิดกล่องด้วย อ่า ตรงนี้เหมือนจะไปไม่ได้นะ ยังเป็น เป็นจุดแดงๆอยู่ ใช่ไหม มันไปไม่ได้ใช่ไหม น่าจะ นี่ไง ผ่านไม่ได้ เสียงอาจจะแหบนิดนึงนะ ตอนนี้ เฮ้ย ตรงนี้ก็ยังไปไม่ได้นะ มีของอะไรให้เราเก็บไหม ไม่มีแล้วอ่ะ เฮ้ย มันไม่มี fast travel สักหน่อยเออ ตรงนี้ ไม่มีแล้วตรงนี้ เฮ้ย ตรงนี้เป็นเหมืองนะฮะ เข้าไปได้ไหม ยังเข้าไปไม่ได้ ว่าแย่จัง warp ไม่ได้ก็กิ้งเอาอือมันจะเร็วขึ้นจริงๆใช่ไหมนี่กิ้งกิ้งกิ้งหลุนๆ ผมอยากลองสู้กับสลามดูอ่ะ เฮ้ย น้องแม่งส่งอีโมมาด้วยน่ารักว่ะเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนเผื่อแบบเราไปตีราชาสลามแล้วมันแบบมาลุมกระทืบเราอะไรเงี้ยเอ้ยโอ้โหเอ้ย คิดว่าเมื่อกี้ฆ่าทันไงเลยไม่ได้หลบสู้ได้ไหมลองดูเอ้ยจุ๊บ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 อุ้ย สู้ได้อยู่นะแต่ว่าเลือดมันลดน้อยมากเลยอะเมื่อไหร่จะตาย ไม่สู้ดีกว่า <laughs> คือมันคือมันน่าจะเสียเวลานะอุ้ยนี่ไงตรงนี้เป็น fast travel เหรอใช่ไหม checkpoint บันทึก ว้ายช่อช่อช่อจ้อ <laughs> เดี๋ยวก่อนโอเคตรงนั้นเป็น checkpoint แล้วน่าจะเป็น fast travel แน่เลยผมเดา โอเคอย่างน้อยก็ทำจุดไปแล้ว แล้วก็กลับแล้วตอนนี้ไม่สู้แล้ว เฮ้ยทำไมไอ้พวกแครอทนี่มันแคลายนี่มันมาเยอะจังวะ <laughs> แคลาย เออเอออุ้ยอุ้ยมันตามมาไม่หยุดเลยโอ้เออ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อนเดี๋ยวเอาของก่อนนี่อุ้ยมันตามสุดเลยไอ้ไอ้ตัวบอสไอ้บอสสลามเนี่ยกลับแล้วกลับแล้วกลับเมืองแล้วโทษทีขอโทษขอโทษนี่เดี๋ยวไปส่งของให้น้องทิมมี่ก่อน ไหนน้องทิมมี่อยู่ไหนวะโอ้ยแร่พวกนี้อยากขุดอะเราไม่มีของขุดเลยอะอ้าวน้องทิมมี่หายอ๋ออยู่นี่ปะ ไหนวะ กิกี้กิกี้เป็นน้องกระต่ายฮะไหนคุยดิเอ่อยินดีต้อนรับสู่ร้านกระต่ายขาวเราจัดหาเมล็ดพันธุ์ผักและผลไม้ที่มีคุณภาพที่ดีที่สุดเท่านั้นมาหาเราได้เสมอเลยนะโอ้ ร้านค้าฮะเมล็ด ข้าวสาลีเมล็ดกระหล่ำ แครอท มันฝรั่ง อุ้ยมีของให้ปลูกเฮ้ยตรงนี้เป็นฟาร์มสลามวะเอ้าว่าไงเอลินน้อง อ่าสวัสดีค่ะวันนี้คุณจะไปสู้กับ monster ไหมอะไปมาแล้วน้องเฮ้ยนี่หีบสมบัติเปิดสิเอาเปิดไม่ได้ต้องใช้กุญแจเงินเวรกรรมโอ้โห แล้วทุ่งข้าวสาลีนี่คือทำอะไรกับมันไม่ได้ไหมโอ้โหเป็นทุ่งข้าวที่แบบกว้างมากเหลืองอลามโคตรๆอันนี้เป็นร้านพี่หมีขายอาวุธว่ะร้านตีเหล็กโอ้โหดาบแต่ละอย่างดาบศักดิ์สิทธิ์ว่ะเฮ้ยนี่ร้านข้าวเหรอ เอานี่ไงทิมมี่อยู่นี่เพิ่งเห็น นี่ไงนี่ขายครัวซองขายขนมขายแอปเปิ้ลหัวหอมทอดเอ้ยหัวหอมทอดอยากกินเลยอ่ะอร่อยนะฮะขนาดผมไม่ค่อยกินผัก ไม่อย่าเรียกว่าไม่ค่อย เพื่อนจะคุยจะส่ง quest โอ้ กระเป๋าของฉันขอบคุณมากนะนายช่วยชีวิตฉันไว้อะได้เลยน้องไม่เป็นไรนายอยากรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมของออกหรือเปล่าอ่ะ ขอโทษนะเพื่อนฉันไม่ค่อยรู้เรื่องนี้เท่าไหร่ฉันก็ประหลาดใจเหมือนกันนะแต่บางทีบางทีเออปาดอัลบี้อาจจะรู้อะไรบ้างก็ได้นะ อ๋อจริงสินายไม่เคยเจอเขามาก่อนใช่ไหมเขาเป็นผู้รอบรู้ของหมู่บ้านเป็นคนที่ฉลาดที่สุดที่ฉันเคยพบมาเลยอ่ะได้ยินมาว่าเขาเป็นถึงศาสตราจารย์เอ่อราชบัณราชบัณฑิตยสถานแม้ว่าฉันจะเรียนรู้ที่นั่นเออแต่เขาไม่เคยสอนชั้นเรียนของฉันเลยอ่ะและดูเหมือนว่าอาจารย์คนอื่นๆก็ไม่เคยพูดถึงเขาเลยนายอยากจะเจอเขาไหมอ่ะฉันแน่ใจว่าเขาสามารถให้ข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะเขาอาศัยอยู่นอกหมู่บ้านตรงทางเข้าป่าตอนที่ไปถึงนายเอาห่อพัสดุนี้ให้เขาหน่อยได้ไหมมันเป็นของบางอย่างที่เขาขอจากฉันน่ะอย่าทำหายล่ะโอเคนะ โอเคน้อง อ่า ตอนนี้ฉันต้องเตรียมตัวไปส่งของแล้วล่ะ เออ จุดๆ ถ้านายอยากได้เสบียงแล้วก็อย่าลังเลที่จะมาที่ร้านของฉันนะ แล้วเจอกันใหม่นะเพื่อน <laughs> สรุป ที่หายไปนี่คือเมื่อกี้ที่จุดๆไปเมื่อกี้คือจะขายของใช่ไหมเออ น้องทิมมี่น่ารักอ่ะ เออ น้องทิมมี่น่ารักมากเลยอ่ะ นี่ขายข้าว อันนี้น้องโรส น้องโรสคุยหน่อย น้องโรสเป็นตัวอะไรเนี่ย เป็นไอ้ตัวนั้นป่ะ ไอ้หนู ไอ้หนูพันธุ์อะไรสักอย่างอ่ะที่มันกำลังที่ที่เขาฮิตเลี้ยงกันอ่ะ ไอ้หนู ไอ้หนูหัวหูกลมๆตัวเทาๆอ่ะ อยู่กับป้าแอปเปิลนั่นยากมากเลยอ่ะ เธอมักจะพูดมากเกินไป <laughs> แต่อาหารของเธอก็อร่อยมากเลยนะ โอ้ป้าแอปเปิลหลานป้าเซลป้าฮะ <laughs> เข้าไปคุยกับป้าแอปเปิลได้ไหมนี่ขอคุยหน่อย เออสวัสดี เธอใช่ชาวบ้านคนใหม่หรือเปล่าอ่ะ ฉันชื่อแอปเปิลนะ ฉันเปิดร้านภัตตาคารอาหารของแอปเปิล ถ้าเธอหิวแล้วก็ต้องการเติมพลังมาหาฉันได้เลยนะ โอเคฮะ อันนี้คือหีบส่งของเหรอ ของน้องทิมมี่ ไม่น่าใช่ก็น่าจะช่องเก็บของธรรมดาฮะ เอ๊ะ แต่ในหีบนี่มันมีครัวซองอยู่ ขโมย <laughs> ขโมยแล้ว ทิมมี่ของนายหรือเปล่าไม่รู้เพื่อน ขอแล้วนะ